สวัสดีครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นคลิปแรกของผมกับเกม Princess Connect Re:Dive นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับเกมนี้ ผมก็นะ คิดคอนเทนต์ได้ว่าแค่จะมาเปิดกาชาเล่นๆ ก็ประมาณนี้ ขอให้ทุกคนสนุกกับการเปิดกาชาของผมนะฮะ
ถามว่าผมอยากได้ไหมโทโมะ ส่วนตัวผมบอกเลยว่าไม่ skill มันเฉยๆมากนะ แต่ผมไม่ค่อยได้ไม่ค่อยว้าวสักเท่าไหร่ เนี่ยแต่ศัตรูตัวเดียวพวกนางกายพวกดนตรีคือตีแรงมากๆ ตีโคตรแรง อันนี้ก็ตีหมู่ อันนี้ก็ตีเดี่ยว แบบนะ มันไม่ค่อยว้าวเพราะมันตีเดี่ยวอะถ้ามันไปตีแท้งอย่างพุดดิ้งอย่างเงี้ย มันก็ตีไม่เข้า ตีจุนอย่างเงี้ย แบบเจาะไม่เข้าเลย แต่ก็เก็บไว้ตีบอสกิลก็ได้ ใช่ประมาณนั้น ซึ่งเราจะมาเปิด 20 โลกัน อย่างที่ผมเปิดไป 30 รอบแล้ว ผมไม่ได้ เนี่ย เกลือแบบสุดๆไปเลย นะ เริ่มกันเลยดีกว่า Let's go โอ้โห อ่ะ ลืมบอก กาชาเกมนี้ ถ้าคุณมีตัวละครที่คุณมีอยู่แล้ว มันจะไม่ขึ้นดาวน์โหลด และถ้าสมมติมันได้3ดาว ก็คือได้3ดาวตัวละครซ้ำ ซึ่งถ้าอยากได้3ดาวตัวละครใหม่แล้วก็มันต้องขึ้น downloading ตรงนี้ว่ามันแบบมันจะดาวน์โหลดเลยนะ แล้วแบบ น่ะนั่นคือทริคที่จะทำให้รู้ว่าเราได้3ดาวตัวใหม่แล้ว เรียบร้อย แตก เรียบร้อย <laughs> เหลียดน่าเกลียดอีกแล้วอะไม่ชอบเลย แต่ไม่เป็นไร นี่แหละเสน่ห์ Princess Connect Re:Dive
ซึ่งอย่างที่ท่านผู้ชมเห็น ผมเปิดไม่ได้ อย่างเศร้าเลย ตู้ชุดว่ายน้ำผมก็เปิดไม่ได้ โอ้โห กาชานี่อย่างชอบเลย ผมบอกเลยนะ ผมชอบกาชามากๆ <laughs> ถึงมันจะเจ็บปวดก็ตามนะ